Hi everyone ดูว่ามันกินนมดิ อันนี้ไส้ กินได้สองคนแหละไม่ได้บอกให้
ไปเอา บุกรี
ดู สาหร่าย กับไข่กุ้งเนาะ กินได้ไหมแม่
กิน
น้ำออก น้ำสาหร่ายมันออกอ่ะ สาหร่ายไข่กุ้งแฮม อร่อยดีนะอ้วน กินแล้วคิดถึงซูชิเลยอ่ะ หันมาดูอ่ะ
อืม
น่าอร่อยมาก โคตรกรอบ
เนื้อสตรอเบอรี่
กินแค่มันถูกแต่กินกับข้าว
อย่างน่ากินมาก
เจ้า กระเจ้ากินไป
แม่บอกกระจอก
ธรรมดานะ คนเขากินแบบมีสุขภาพก็อย่างนี้แหละ
แม่กินแบบมีสุขภาพ อันนี้ก็สาหร่าย มันแพงเพราะสาหร่าย
อะไรต่อเนี่ย
ไฟแฮม สาหร่ายไข่กุ้ง
เพราะว่า เองนะไอ้สนที่มันบอกว่า ค่าไฟน่าจะลดให้ประชาชน
เขาราคาไฟขึ้น
ค่าไฟมันแพงแล้วก็ มันขูดรีดประชาชนเกินไปแล้วพวกเขาก็เอาเงินไปให้โบนัสกันหลั่นล้าอยู่เพราะว่า มันเก็งกำไรทั้งที่ประชาชนก็ลำบาก ค่าไฟเดือนนี้
บาน
3,700แม่ง
บานเบิก
กำไรเยอะแยะ แต่ไม่ช่วยประชาชนในช่วงนี้มันจะไปช่วยช่วงไหน ที่มันดาว พวกไฟฟ้าประปาพวกนั้นมันเก็งกำไรได้กำไรเยอะแต่ละปี
แม่บ่นละ
จะไป
กัดปากตัวเอง
แม่สั่งปูมา นะคะ
ทะลักมาก
ยามังกรเหลือไหม
จะหมดละ
เหลือสองชิ้นเอง
ว่างกินหมดยังวะ
อืมหมดแล้ว
เหลือไปเห็นมัดเดียว
ติดฟันด้วย ใครกินสาหร่ายแล้วติดฟันเหมือนพี่บ้าง
มาชิมซิ
รักเธออย่างไรเธอคงไม่
ตอนแม่เดี๋ยว แต่เราเอาไปทั้งถุงเลยนะ มันมีน้ำมันออกแล้ว อร่อยดี เหลือให้แม่ด้วยนะฮะแล้ว มีแฮมมีไข่กุ้ง
หาทางกินอยู่เนี่ยมึงกินยังไงเนี่ย
<laughs> ก็กัดเลย
กัดยังไงทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ก็มันหลุดไง
หลุดเลยอ่ะ ก็กัดยังไงเนี่ย
กัดเลย
มึงจะให้กัดยังไงมึงดูดิมึงจะให้กัดยังไง มึงกินยังไงของมึงเนี่ย
ก็มันหลุดไงพี่กัดออกไง
โอ้ย
เอาเลยเอาทางไหนก็ได้
ไม่มีแบบแผนก็เรียกกัน
มันอันนั้นแล้วไงมันคลายร้อนแล้วไง ระวัง ไข่กุ้งกับสาหร่ายกินไปกินมาเหมือนกินซูชินี่แหละ <laughs> เคฟอะ เคฟไส้ทะลักแล้ว
โอ้วันนั้นแม่พี่ฝ้ายไปกินซูชิแหละ กินซูชิ
เขาปิดร้านแล้วเรียบร้อย <laughs> ให้แม่กินก่อนให้แม่กิน
ร้านนั้น
ดูแม่กินนะมาแบ่งไปให้แม่ให้แม่ถือถุงด้วย
โอ้วันนี้มันจะกินแต่ขี้เดียดเนี่ย
ดูด้วยน้ำมีน้ำ
เอามันหลุดแล้ว
บักอันนี้อีกแล้วโอ้ย เซ็งเด้อ ซุ่มของมาทานเนี่ย แล้วเซ็ง คุณ
อืม
ใส่กุ้ง
ลูกสาวสุดที่รักเจ้าคุณละกินทั้งที่นะ มาคอยกินนี่ ไปกับพยายามกินเนี่ย
อีสานออกน้องมันพูดอีสาน
เอาอันนี้มาในน้ำ
เอามันพูดได้แต่พี่พูดไม่ได้
พูดเป็นมุกก็สิ
พูดเป็นพวกสื่อ คือมัน
อร่อยเลย
เอา แม่ไม่ได้กินตอนมันกรอบแล้วมันเละแล้วเนี่ย
แม่ไม่ชอบน่าจะกินกับอ้วนดีแล้ว น่าจะอร่อยกว่า ไม่ใช่เคปหรออะไรไม่รู้
ซูชิยังบอกอยู่ ซูชิเลยพี่กินซูชิไปเนี่ยซูชิเคฟเลยไปเลย เครปซูชินะ
แล้วใครจะรู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ
ใส่ ข้างหน้าเราใส่เป็นชีสมอสซาเรลล่าเนาะอร่อย ตาใส่ให้เยอะจริงๆเดียว ดูดิ น้ำมันออกอะ เคฟเนี่ยสาหร่ายเนี่ยน้ำมันออกจริงดูดิ แม่กำลังจะบอกว่าแม่ไปกินซูชิอร่อยมากเลยนะร้านนั้นมันปิดไงวะ ร้านที่อยู่ยังบางจากอะ ร้านนั่นแหละ กรุบๆเลย มันเคฟหรือมันซูชิมันนะพี่แม่งกินแบบ <laughs> เป็นซูชิเลยอะ ดูแป้งมันติดอยู่ในกระดาษอะ ต้องหยิบกินนะฮะ เพราะมันติดอยู่เนี่ยกินไม่ได้เลย เครปซูชิ โอ้ no หมดแล้ว คือกินไม่ได้แล้วอ่ะ
ไง
BB เคฟเห็นไหมมีฮอตชื่อร้านไม่โปรโมทนะซื้อเองจ่ายเอง <laughs> เอาก็อร่อยดีอ่ะ มันก็แบบแปลกๆดีกว่ากินแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไส้หวานไส้หมูหยองก็คืออยากกินอะไรที่มันแนวๆบ้างอะไรเงี้ย เคฟพี่อะใส่อะไรใส่แฮม ใส่สาหร่าย แล้วก็ใส่กุ้ง แล้วก็ใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศแค่เนี้ย คือกินไปกินมาก็คือ บอกเลยว่า มันก็คือซูชิเนี่ย <laughs> เครปซูชิเด็กๆเออ เครปซูชิมากๆอ่ะ วันกินไส้อะไรเมื่อกี้อร่อยไหม
ใช่สตับหวังปูนแดง
สตออะไรทำไมสตอกับช็อกเหรอ
ใช่
แต่ทำไมพี่เห็นอันขาวๆคืออะไร
นมข้น
โอ้ใส่นมข้น โอ้มึงใส่ของหวานทั้งนั้นเลยนะ
แต่กูกินแบบของหวานไง กูกินข้าวมาแล้วกูก็ต้องกินนี่เนี่ยมึงจะไปกินของคาวมึงได้ไง ตัวนี้แม่งทำแบบกับซูชิ แล้วแดกแบบโอ้โห เอ้หมดแรงกุลสตรีมึงไง กินแม่งแบบเอาแต่เคฟออกไปแม่งเหลือแต่ไส้ไว้แล้วจะกินยังไง
เอาก็มันหลุด ก็ไส้มันเยอะอะไส้มัน
มึงก็ดึงออกมาก่อนมึงดึงออกมาก่อนแล้วกัดมือมีไม่ใช่หมาดึงฉีกดึงมันจะดึงฉีกดึงฉีกอย่างเดียว
เอาก็ไส้มันเยอะไงมันกินไส้ไม่หมดมันก็ดึงแป้งออกมาไง
ดึงแป้งไง
แป้งมันกรอบอยู่เนี่ยแต่ว่ามันโดน
อย่าพูดว่าแป้งอย่าพูดว่าแป้ง
พี่พูดอะไรโยคี
ไอ้พูดว่าคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตครับคาร์โบไฮเดรต
เข้าไปเด็ด
ก็ดึงคาร์โบไฮเดรตออกมาอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ฮะพูดคำว่าแป้งไงว่า
คนก็จะเซลแกทำไมห้ามพูดคำว่าแป้ง
อย่าพูดคำว่าแป้ง มันตีใจ
เออก็มาลองซื้อมากินดูเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงกลางวันซื้อกินได้อยู่เคปอ่ะจริงๆอ่ะพี่อยากกินทาโกยากินะเมื่อวานเนี่ย ตั้งใจอย่างดีจะกินทาโกยากิมันไม่มามันแล้วก็มันไม่เปิดด้วยก็เลยแบบ เสียใจอ่ะจริงๆขนาดร้านนั้นไม่อร่อยนะแต่มันมีร้านเดียวที่อยู่แถวที่พี่อยู่ไงพี่ก็อยากกินเนี่ยวันนี้ก็กินเครป ซูชิเออเครปซูชิเขาก็จะถามว่าเครปซูชิ เขาก็ดูหน่อยใส่สาหร่าย ยำสาหร่ายญี่ปุ่น ไข่กุ้ง มันซูชิชัดๆเออไปแล้วเธอฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ได้ไม่ถึงแสน sub หน่อยไปแล้วบ๊ายบาย